ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมเปรยผีพลาดใช้งานบรูโน่และก็เมนูไม่นานหรอกนะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้น เผยการบาดเจ็บของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับคอบบี้เมนูคาดการกันว่าจะหายหน้าหายตากันไปไม่นานในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแมนยูเองมีเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือกับนิวคาสเซิลวันศุกร์นี้เป็นคู่เดียวที่จะเล่นกันในวัน Boxing Day ท่ามกลางปัญหาสภาพทีมของบริเวณอาโมริมที่ต้องเผชิญปัญหารอบด้าน ซึ่งไบรอัน เอเบโม อามัด ดิยันโร และก็นุแซมาซารุย ไปเล่นทัวร์นาเมนต์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสบาดเจ็บมาจากเกมล่าสุด แถมเมนูที่แย่งตำแหน่งโดยตรงก็ดันมามีปัญหาในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยพวกเขากำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ และผมก็ไม่คิดว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่นัก ผมคิดว่าคอบบี้เมนูจะกลับมาได้เร็วกว่านี้ บรูโน่ได้บอกนะฮะ เมื่อให้ระบุระยะเวลาในการพักฟื้นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสว่านานแค่ไหน อาโมริมก็ตอบเลยนะว่า ผมไม่อยากจะบอกเลย แน่นอนว่าผมคิดเอาไว้ในใจอยู่แล้ว แต่ต้องมารอดูกันต่อไป ส่วน2เซนเตอร์แบ็กที่มีปัญหากันอยู่ก่อนหน้านี้อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เจ็บกล้ามเนื้อหัวเข่ากับมัชไทเดริกที่เจ็บหลังก็ยังคงไม่พร้อมในเกม Boxing Day เรายังคงทำงานร่วมกันกับพวกเขาอยู่ พวกเขาเองนั้นยังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ต้องรอดูในเกมถัดไปในครั้งนี้ แม้ว่าเจอปัญหาการขาดตัวหลักหลายคนในช่วงเวลาที่เกมมีการอัดแน่น แต่ว่าอาโมริมเองก็ยังคงเชื่อมั่นในผู้เล่นที่พร้อมที่จะใช้งาน เรามีปัญหาบางอย่างอยู่นะ แต่ผมเชื่อมั่นในทีมชุดนี้ แม้ว่าตอนนี้เรายังคงขาดผู้เล่นหลายคน แต่เรานั้นสามารถเอาชนะทุกทีมได้ ผมเชื่อใจลูกทีมของผม ถ้าเรามีสมาธิมากพอ เกมอย่างแท้จริงเราสามารถที่จะชนะได้ หลังจากเกมกับนิวคาสเซิลแล้วแมนยูเองจะพบกับวูฟตันวันเดอร์ในนัดเหย้าในวันที่ 30 ธันวาคม พบกับทางด้านของบริดนัดเยือนในวันที่ 4 มกราคม และก็เจอกับทางด้านของฝั่งเบิร์นลีย์วันที่ 7 มกราคม จากนั้นถึงเป็นเกม FA คัพรอบ 3 พบกับทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนัดเหย้าในวันที่ 11 ธันวาคมในครั้งนี้ เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ที่อาจจะเห็นบรูโน่เจ็บไม่นาน เดี๋ยวจะมาช่วยแมนยูเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูชะลอตัดสินใจปล่อยเซอร์ซีในตลาดช่วงมกราคมนะ เมื่อแมนยูชะลอการตัดสินใจเรื่องการที่จะปล่อยตัวโจชัวเซอร์ซีศูนย์หน้าชาวดัชออกไปในช่วงท้ายของตลาดหน้าหนาวเพราะว่าปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น ESPN รายงานข่าวบอกว่าแมนยูกำลังเผชิญปัญหากับการเสียผู้เล่นในทีมชุดใหญ่เพิ่มขึ้นในขณะนี้ทำให้การตัดสินใจในการปล่อยตัวเซอร์ซีกลับไปเล่นในทีมยักษ์ใหญ่นั้น เรียกว่าจะต้องถูกชะลอไว้ก่อนแต่ไม่ต้องถึงกับการขัดขวางในครั้งนี้เซอร์ซีเองนั้นกำลังเป็นเป้าหมายในการเสริมแดนหน้าอันดับที่1ของโรมาช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้และก็หวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกับทางของฝั่งแมนยูโดยไวที่สุดเพื่อที่จะเซ็นสัญญากันตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเปิดทำการอย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันแมนยูเองนั้นเพิ่งจะเสีย3ผู้เล่นอย่างทางด้านของไบรอันเอเมโมอามาชิดิยันโรและก็นุแซมาซารุยไปเล่นทัวร์นาเมนต์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นล่าสุดนั้นบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับคอบบี้เมนู2กองกลางก็บาดเจ็บไปอีกโดยขุมกำลังของเฮดโค้ชโรเบนอาโมริมที่มีจำกัดทำให้แมนยูเองนั้นจะชะลอการตัดสินใจเรื่องของอนาคตของเซอร์ซีแม้ว่าศูนย์หน้าไม่ใช่ตำแหน่งที่ประสบปัญหาโดยตรงก็ตามทีโดยแมนยูเน้นย้ำกับเซอร์ซีและก็ตัวแทนไปแล้วว่ายังคงเป็นส่วนสำคัญในทีมของอาโมริมแม้ไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอก็ตามทีอย่างไรก็ตามการที่พิจารณาปล่อยตัวอาจจะเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมเมื่อถึงเวลาที่ผู้เล่นกลับจากแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและตัวเจ็บนั้นจะทยอยกลับมาในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะโจชัวเซอร์ซีกับทางของฝั่งแมนยูว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ลิเวอร์พูลแมนยูหรือว่าแมนซิตี้กันแน่ส่องเรททีมใหม่เชเมนโยใครจะได้ตัวเข้าไปซึ่งอันนี้เรียกว่าเซตเรทนะผมของทีมใหม่ของอองตวนเชเมนโยที่เตรียมที่จะอำลาบอร์นมัธตลาดหน้าหนาวนี้ชูแมนซิตี้เต็งจ๋าขณะที่ลิเวอร์พูลกับเชลซีนั้นรั้งเต็ง2ร่วมตามมาด้วยแมนยูในขณะนี้อองตวนเชเมโยปีกคนเก่งของบอร์นมัธนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่หลายทีมจะได้ตัวไปเสริมทัพช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้หลังเจ้าตัวเนี่ยพร้อมแล้วที่จะย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่ในครั้งนี้ซึ่งดาวเตะชาวกาน่าได้รับความสนใจจากหลายทีมร่วมลีกไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็ลิเวอร์พูลโดยที่ล่าสุดนั้นมีข่าวบอกว่านักเตะเลือกที่จะไปเล่นที่ให้กับพนักของเรือใบสีฟ้าขณะที่เต็งนะครับผมเบ็ด365บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนั้นได้เปิดราคาต้นสังกัดของเชเมนโยหลังจากที่เปิดตลาดหน้าหนาวโดยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่อัตรา 11-4 แทง4จาก11ไม่รวมทุนส่วนอัตราต่อรองของต้นสังกัดของเชเมนโยหลังจากที่ปิดตลาดช่วงเดือนมกราคมนั้นจะมีดังต่อไปนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 11-4 แทง4จาก11ไม่รวมทุนลิเวอร์พูล 3-1 แทง1จาก3ไม่รวมทุน เชลซี 3-1 แทง1จ่าย3ไม่รวมทุนแมนยู 4-1 แทงจ่าย4ไม่รวมทุนอยู่บอร์นมัธต่อไป 6-1 แทง1จ่าย6ไม่รวมทุนไปกับอาร์เซนอล 18-1 แทง1จ่าย18ไม่รวมทุนในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันอนาคตของเชเมนโยยังไม่รู้ว่าจะซ้ายหรือจะขวาดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่กลับแมนยูหรอกนะเมื่อแรชฟอร์ดยันเองอยากจะอยู่บาร์เซโลนาต่อหลังหมดสัญญายืมตัวในครั้งนี้โดยงานนี้มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษยืนยันกับสปอร์ตสื่อของสเปนว่าอยากจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปหลังหมดสัญญายืมตัวแม้ว่าจะยังคงมีสัญญากับแมนยูอยู่นานถึงปี 2028 ก็ตามทีแต่ว่าการได้ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไปนั้นเป็นเป้าหมายหลักของตัวเองแต่การฝึกซ้อมอย่างหนักและก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่กับทีมก็เพื่อคว้าชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้แรชฟอร์ดได้กล่าวอีกนะว่าการที่กระตุ้นให้ตนเองนั้นมีความคาดหวังสูงมากๆเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่กับทีมที่มีความคาดหวังสูงด้วยเช่นเดียวกันรู้สึกนะว่าตอนนี้อยู่ในที่ที่เหมาะสมเป็นอย่างมากที่จะเดินหน้าอาชีพและฟุตบอลอาชีพต่อไปพยายามที่จะทำทุกวันให้ได้ดีที่สุดเพื่อจะช่วยทีมชนะในครั้งนี้ให้จงได้แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในช่วงซัมเมอร์ โดยกันนี้กองหน้าในวัย 28 ปีลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปทั้งสิ้น 24 นัดยิงไป 7 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์แต่ยังคงไม่มีความแน่นอนว่าทีมดังจากสเปนจะซื้อขาดเขาหรือไม่หลังจากที่หมดสัญญายืมตัวช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ยังไม่มีใครรู้นะฮะว่ายังไงกันแน่แรชฟอร์ดและใครจะเอาเขาและจะมีคนเอาเขาจริงๆหรือไม่งานนี้ไม่มีใครรู้เรามาดูข่าวต่อมากันครับ คุณสื่อถึงอะไรกันแน่ซานโชโพสต์ปริศนาอนาคตกับแอสตันวิลล่ายังคลุมเครือนะเมื่อเรียกว่าโพสต์ปริศนาโผล่ทันทีนะฮะเมื่อทางด้านของฝั่งฟรีดอมเดอะซานโชนายรุกแมนยูที่ยืมปล่อยยืมตัวไปที่แอสตันวิลล่าโพสต์ข้อความชวนตีความ ท่ามกลางสถานะตัวสำรองฟอร์มยังไม่ตอบโจทย์อูไนเอเมรี่อนาคตก็ยังคงไม่ชัดเจนเช่นกันนะโดยจาดอนซานโชในปีกในวัย 25 ปีของแมนยูที่ย้ายมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลตกเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งหลังโพสต์ข้อความเชิงปริศนาบนโซเชียลมีเดียท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงไม่สามารถที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงในถิ่นวิลล่าพาร์คในครั้งนี้ได้ซานโชได้โพสต์ภาพรวมแล้ว 11 ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับข้อความหลายประโยคที่ถูกตีความถึงสถานการณ์ส่วนตัวว่าไม่ว่าจะเป็นในฤดูกาลใหม่ของผมคนที่จะอยู่รอบตัวนั้นต้องมีเหตุผลต้องมีคุณค่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นอย่างมาก เราถึงกำลังทำภารกิจอยู่นะ แล้วก็เว้นระยะห่าง เงียบสงบและก็สันติ ซึ่งยิ่งเพิ่มกระแสคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขา ดูแล้วจะไม่ได้ไปต่อ ซึ่งเดอะฟรีดอมวัย 25 ปียังคงไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลย ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ แม้แต่นัดเดียว โดยลงสนามฐานะตัวสำรอง 8 เกม รวมเวลาเพียงแค่ 127 นาที ขณะที่ในรายการยูโรปาลีกเองนั้น เขาได้รับโอกาสมากกว่าด้วยการออกสตาร์ทไปมากถึง 4 นัด อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังคงไม่สามารถจะทำประตู หรือว่าแอสซิสต์ได้เลยกับทีมสิงห์ผงาดในครั้งนี้ ปัจจุบันวิลล่านั้นรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกไล่จี้จ่าฝูงอาร์เซนอลเพียง 3 แต้ม ทำให้การแข่งขันแย่งตำแหน่งในดาวรุ่งนั้นเข้มข้นขึ้น และซานโชต้องเผชิญกับความท้าทายในการสอดแทรกขึ้นมา เป็นตัวเลือกหลักในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ